ออกรถใหม่แต่เหมือนโดนหลอกเรื่องราคานะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวที่แบบชอบออกแคมเปญฟรีดาวน์กันแล้วไปเจอค่าบวกหัว ไอ้ค่าบวกหัวนี่แหละที่เป็นประเด็นขึ้นมานะครับจริงอ่ะมีบวกหัวราคารถเพิ่มขึ้นนี่หว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ บางคนติดใจเป็นประเด็นนะครับ ว่าอ้าวทำไมเซลล์ไม่บอกล่ะทำไมหน้า ad ไม่เห็นพูดเลยนะครับ ว่ามีก้อนนี้อยู่เราก็นึกว่าได้จริงๆหลอกนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นะครับอยากจะมาบอกว่าจริงๆแล้วงบช่วยดาวน์ที่ไปบวกราคารถทำให้คุณดูเหมือนต้องจ่ายแพงเพิ่มขึ้น จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมวันนี้นะครับเวลาเราเจอ งบบวกช่วยดาวน์เข้าไปนะครับอ่าอย่างเช่นตอนนี้ Mazda สอง Ultra นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมอ่าเจอบวกช่วยดาวน์เข้าไปทักไปถามเซลล์ปุ๊บเซลล์ครับส่วนลดเท่านั้นเท่านี้เป็นไงบ้างครับฟรีดาวน์มีอะไรบ้างครับรายละเอียดของแคมเปญเป็นไงบ้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บเซลล์ส่งมาอ่ามีบวกช่วยดาวน์เข้าไปอีก สามหมื่น โอ้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทบวกไปอีก สามหมื่น แล้วเนี่ยที่กูต้องจ่ายเนี่ยหกแสนกว่าเลยนะ ใช่ไหมตกใจบอกอุ้ยเซลล์คนนี้หลอกนะ อย่าเพิ่งเข้าใจอย่างนั้นไปนะครับเพราะว่าการบวกช่วยดาวน์นี่ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นแค่ราคารถอย่างเดียวนะครับมันเพิ่มขึ้นที่ส่วนลดด้วย ผมมีส่วนลดอยู่ จากเดิม หนึ่งแสน บาทผมสามารถบวกส่วนลดเพิ่มได้อีก สามหมื่น เช่นเดียวกัน อ่าราคาก็เพิ่มส่วนลดก็เพิ่มเหมือนกันนะครับจากแสนหนึ่งเป็นแสนสาม ก็จาก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทส่วนลดเดิม หนึ่งแสน บาทผมก็ให้บวกหัวไปจาก หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผมให้ส่วนลดเพิ่มขึ้นเหมือนกันเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเป็นต้นเพราะฉะนั้นหักลบกบหนี้ออกมาแล้วนะครับ หักส่วนลดออกมาปุ๊บราคารถเท่ากันเลยถ้าอย่างนั้นแล้วจะบวกดาวไปทำไมอะครับคุณก้องอ่าถูกไหม นี่คือคำถามคำตอบก็คือเวลาการบวกช่วยดาวเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันมีผลกับเคสที่คุณจะซื้อรถแบบจัดไฟแนนซ์ส่วนหนึ่งที่หลายๆคน concern มากเลยคือ rate ดอกเบี้ยนะครับเวลาไฟแนนซ์เขาพิจารณาอัตราดอกเบี้ยนะครับเขาจะไม่ได้ดูหรอกว่าคุณดาวไปทั้งหมดเป็นตัวเลขกี่บาท เขาจะพิจารณาเป็นเปอร์เซ็นต์อ่า นะครับคุณดาวไปกี่หมื่นกี่แสนไม่รู้ แต่คุณดาวเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ ตัวราคารถอันนี้คือ point สำคัญที่เขาจะมาพิจารณาเกณฑ์ดอกเบี้ยให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟแนนซ์เขาจะพิจารณาเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ครับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยสมมตินะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ย ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับยิ่งดาวเยอะดอกเบี้ยยิ่งต่ำอ่าแล้วเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ทีนี้ตรงนี้มันคือ point สำคัญยังไงสมมุติว่าเรามีแคมเปญฟรีดาวน์อยู่ Mazda สอง Ultra ตอนนี้มีส่วนลดอยู่แสนหนึ่งนะครับเราให้ เอาส่วนลดตรงนี้ผมให้ส่วนลดตรงนี้กับลูกค้าไปเลยเอาไปดาวน์นะครับอันนี้คือแบบยังไม่บวกหัวนะ นะครับสมมุติว่าตีออกมาลองเครื่องคิดเลขดูลบไปแสนหนึ่งมันจะประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสน บาท เอามาเทียบอัตราส่วนดาวของ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟแนนซ์เขาจะตัดเป็นอยู่ที่เรทดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณได้ดอกเบี้ยอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่สมมุติว่าผมบวกหัวเข้าไปอ่าจาก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผมบวกหัวไปด้วยอีก สามหมื่น เป็น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ผมไม่ได้บวกหัวได้อย่างเดียวนะครับ ผมบวกส่วนลดให้ด้วย ผมบอกผมให้ส่วนลดพี่ไปด้วยอีก สามหมื่น แสนหนึ่งก็เป็นแสนสาม เอาแสนสามเนี่ยมาเทียบกับราคารถ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มันจะได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นบันไดเห็นไหม มันแตะลงมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ดอกเบี้ยในอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยอดจัดเท่าเดิม นะครับ แต่อัตราดอกเบี้ยน้อยลง ส่งผลให้ ค่างวดคุณน้อยลง คุณจ่ายดอกน้อยลง ถามว่าตอนแรกเหมือนแบบโอ้ นี่มาเรียกเก็บเงินกับกูเพิ่มมาเนี่ย สามหมื่น นะครับ แต่ว่าพอมาวิเคราะห์ดูตรงนี้ พอเราเข้าใจเรื่องของการพิจารณาอัตราดอกเบี้ยของ Finance ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว คุณจะเห็นว่า Benefit ได้กับคุณเอง ชัดๆเลยว่าคุณได้ยอดจัดเท่าเดิมก็จริง แต่อัตราดอกเบี้ยมันถูกลง ทำให้ค่างวดคุณถูกลง นะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะ น่าจะเห็นภาพแล้วเนาะ เออ ไม่อยากให้แบบ กลัวว่าเอ้ยเซลล์มาหลอกเอาเงินคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าจริงๆมันเป็น benefit จริงๆ เพราะคุณจ่ายดอกน้อยลง เพราะคุณได้ดาวเปอร์เซ็นต์เพิ่ม คุณขอช่วยดาวเซลล์ก็ได้นะครับ ว่าเอ้ยบวกราคารถให้ผมก็ได้ แล้วก็บวกช่วยดาวให้ผมหน่อยได้ไหม มันจะได้แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ดอกเบี้ยดีขึ้น ผ่อนถูกลง เซลล์เขาอาจจะให้ก็ได้นะครับ มันมีตรงนี้อยู่นะครับ ของแบรนด์อื่นผมไม่รู้ แต่ว่าของ Mazda ทำได้ อยากจะออกมา ให้ความ ให้ความรู้แล้วกันกับลูกค้าแล้วก็ของฝั่งเซลล์ด้วยว่าเอ้ยให้โอกาสเราได้แบบสื่อสารกันอย่าเพิ่งไปกลัวว่าแบบเฮ้ยเซลล์มาหลอก บวกตังค์บวกหัวเพิ่มจะเอาตังค์จากกูเพิ่มหรือแบบทำให้กูผ่อนรถแพงอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจว่าบวกหัวคืออะไรคุณก็ดูคลิปนี้ไปแล้วถ้าเกิดยังสงสัยอยู่คุณไปคุยกับเซลล์คนนั้นได้เลยหรือทักเข้ามาหาผมก็ได้ แต่ผมมาชี้แจงวันนี้แบบชัดๆสรุปให้เลยตรงนี้ว่าการบวกหัวส่งผลให้เปอร์เซ็นต์เงินดาวน์เพิ่มขึ้นทำให้แตะถึงขั้นบันไดที่ดอกเบี้ยถูกลงและทำให้ค่างวดคุณถูกลงจ่ายดอกน้อยลงจริงๆถ้ามีคำถามตรงนี้ ก็ถามเข้ามาเลยนะครับดีกว่า ผมชื่นชมลูกค้าทุกคนที่มีข้อสงสัยอะไรแล้วเรามาหาข้อตกลง ซึ่งกันและกันหาข้อ เขาเรียกว่า win-win ทั้งคู่อะนะเอออ่ะเซลล์ได้อะไรลูกค้าได้อะไรแบบไหนคือคุ้มค่าที่สุดทั้งสองฝ่ายอันนี้ผม appreciate ลูกค้าแบบนี้มากนะครับแล้วคลิปนี้ลงไว้ให้สำหรับทุกคนที่มีข้อสงสัยเรื่องช่วยดาวนะครับที่กำลังรู้สึกไม่ดีกับงบช่วยดาววันนี้มาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้แล้ว ผมเซลล์กล้องนะครับมีคำถามอะไรมากมาย อยากจะออกรถใหม่เรื่องของรุ่นรายละเอียดโดยเฉพาะเรื่องของแคมเปญทักเข้ามาได้เลยนะครับลูกค้าเก่าส่วนลดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ มีส่วนลดตรงไหนได้อีกบ้างอะไรเงี้ยครับทักเข้ามาได้เลยนะพร้อมให้บริการครับบ๊ายบายครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ